เรื่องนี้คือเรื่องราวของหมู่บ้านจัดสรรที่ถูกทิ้งร้าง สถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสวรรค์ของครอบครัว แต่บัดนี้กลับเหลือเพียงความทรงจำอันโหดร้าย เรื่องนี้มีชื่อว่า ลัดดาแลนด์ ลุงจรัญไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง สำหรับแกแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต คือความจน คือการไม่มีเงินซื้อข้าวกิน นั่นคือเหตุผลที่ชายชราวัยใกล้เกษียณอย่างแก ตัดสินใจรับงานที่ไม่มีใครกล้าทำ นั่นคือการเป็นยามเฝ้าทางเข้าหมู่บ้านร้าง ลัดดาแลนด์ เพียงคนเดียว เป็นเวลาหนึ่งคืนเต็มๆ ด้วยค่าจ้างที่สูงลิ่ว ลุง แน่ใจเหรอ ที่นั่นมัน ยามหนุ่มรุ่นลูกพยายามทัดทานในวันที่มาส่งแกเข้ากะ ผีสางที่ไหน จะน่ากลัวเท่าไม่มีเงินกินข้าววะไอ้หนุ่ม ลุงจรัญตอบอย่างไม่ใส่ใจ ก่อนจะเดินเข้าไปในป้อมยามที่เก่าคร่ำคร่าและเต็มไปด้วยฝุ่น ตะวันคล้อยต่ำลง ทิ้งให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน จมอยู่ในเงาของดอยสุเทพ และเงามืดแห่งอดีต ลุงจรัญมองเข้าไปในหมู่บ้าน บ้านเดี่ยวสวยหรูหลายสิบหลัง บัดนี้อยู่ในสภาพทรุดโทรม กระจกหน้าต่างแตก สวนที่เคยงดงามกลายเป็นป่ารก และสระว่ายน้ำส่วนกลางก็มีเพียงน้ำสีดำสนิทที่ขังนิ่ง ความเงียบที่นี่มันหนักอึ่งและผิดธรรมชาติ 2-3 ชั่วโมงแรกผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าเบื่อ ลุงจรัญเริ่มคิดว่านี่มันงานง่ายกว่าที่คิด จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึง 4 ทุ่ม ซ่า เสียงซ่าดังขึ้นจากอินเตอร์คอมเก่าๆในป้อมยาม ตามมาด้วยเสียงที่ทำให้ลุงจรัญต้องหยุดหายใจ มันคือ เสียงเด็กหัวเราะคิกคัก ก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับเสียงซ่า ลุงจรัญพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นคลื่นวิทยุแทรก เขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นไปเดินตรวจรอบๆเพื่อให้ใจสงบลง เขาเดินฉายไฟฉายไปตามถนนที่แตกระแหงของหมู่บ้าน และเมื่อเดินมาถึงบ้านหลังหนึ่งที่อยู่เกือบท้ายซอย เขาก็รู้สึกถึงไอเย็นที่วูบเข้าปะทะร่างอย่างจัง บ้านหลังนี้ดูทรุดโทรมกว่าบ้านอื่นๆ และมีบรรยากาศที่ชวนขนหัวลุกอย่างประหลาด เขารู้ได้ในทันทีว่า ที่นี่คือบ้านที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรม บ้านที่พ่อฆ่ายกครัว ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากหน้าต่างชั้นสองมืดมิดของบ้านหลังนั้น ลุง มาเล่นกัน ลุงจรัญไม่รอช้า เขาวิ่งกลับมาที่ป้อมยามอย่างไม่คิดชีวิต ล็อกประตูทุกบาน แล้วนั่งตัวสั่นอยู่กับเก้าอี้ เขามองไปที่จอ CCTV เก่าๆ ที่ยังใช้งานได้เพียงจอเดียว ซึ่งจับภาพถนนเส้นหลักของหมู่บ้านเอาไว้ แล้วเขาก็เห็นมัน ที่สุดปลายถนน ใต้แสงไฟถนนที่กระพริบติดติดดับดับๆ มีจักรยานสามล้อเด็กเล่นคันหนึ่ง จอดนิ่งอยู่ ลุงจรัญจ้องมองมันเขม็ง และในวินาทีต่อมา บันไดถีบของจักรยานคันนั้นก็เริ่มหมุนเอง เอียด เอียก เอียด เสียงล้อที่เป็นสนิมเริ่มเคลื่อนที่ จักรยานสามล้อคันนั้นก็เริ่มเคลื่อนที่มาตามถนน อย่างช้าๆ แต่มุ่งตรงมายังป้อมยามที่เขานั่งอยู่ เสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังจากอินเตอร์คอม แต่มันดังอยู่รอบๆตัวเขา จักรยานผีสิงเร่งความเร็วขึ้น เร็วขึ้น จนกระทั่ง โครม มันพุ่งเข้าชนผนังป้อมยามอย่างจัง แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ลุงจรัญหดตัวอยู่กับพื้น หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ก๊อก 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 มีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นที่ประตู ตามมาด้วยเสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่พูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่ก็เย็นเยียบจนถึงกระดูก ขอโทษนะครับ พอดีลูกชายผมทำของเล่นล้มใส่ ผมขอเข้าไปเก็บได้ไหมครับ เสียงหัวเราะของเด็กคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังอยู่หน้าประตู พร้อมกับเสียงฮัมเพลงเบาๆของผู้หญิง ลุงจรัญเงยหน้าขึ้นมองที่ลูกบิดประตู เขาเห็นมันค่อยๆ หมุนลงอย่างช้าๆ แกรก ครอบครัวนั้นได้มาต้อนรับเพื่อนบ้านคนใหม่ของพวกเขาแล้ว